องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ดูแลประชาชน
จบไปอย่างสวยงาม โครงการอบจ.ภูเก็ตดูแลประชาชนครั้งที่สอง ณ สวนศรีภูวนาถ ตำบลวิชิต จบไปแล้วอย่างสวยงามสำหรับโครงการอบจ.ภูเก็ตดูแลประชาชนครั้งที่สอง ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ สวนศรีภูวนาถ ตำบลวิชิต มีประชาชนเข้าร่วมงานอย่างคึกคัก โดยนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิด มีนายอัครวัฒน์สิริทันธนากร ปลัดอบจ.ภูเก็ตกล่าวรายงาน และนายกรีธาโชติวิทย์พิพัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบลวิชิตกล่าวต้อนรับ ซึ่งมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต คณะจากเทศบาลตำบลวิชิต แขกผู้มีเกียรติและประชาชนเข้าร่วมงานจำนวนมาก โครงการอบจ.ภูเก็ตดูแลประชาชนในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือระหว่างอบจ.ภูเก็ต ร่วมกับเทศบาลตำบลวิชิต จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน รวมถึงให้คณะผู้บริหารสมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ตพร้อมกับส่วนราชการต่างๆ ได้พบปะเยี่ยมเยียนประชาชน อีกทั้งยังเป็นการให้บริการของอบจ.ภูเก็ต เช่น การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร บริการด้านสุขภาพ กิจกรรมการแสดงบนเวที บริการสินค้าราคาถูก โดยมีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ออกหน่วยให้บริการประมาณ สามสิบหก หน่วยงาน ร้านจำหน่ายสินค้าเข้าร่วมงานจำนวน สามสิบหก ร้าน มีกิจกรรมการแสดงบนเวทีของนักเรียน ชมรมผู้สูงอายุ กลุ่มลีลาศ กลุ่มไลน์แดนซ์ ชมรมผู้ทรงคุณค่าทางปัญญา และกลุ่มอังกะลุง ตลอดจนการแสดงวงดนตรีบังบัง และวงกางเกง สร้างความสุขสนุกสนานให้กับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตเปิดอาคารคัดกรองผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบสอง ปีโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต พร้อมทั้งเป็นประธานเปิดอาคารอบจ.ภูเก็ตดูแลประชาชน หรือตึกคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจ โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วม ณ โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต นายเรวัตกล่าวว่า ตึกคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจหรือตึก เอ อาร์ ไอ ของโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตนั้น ทางอบจ.ภูเก็ตได้ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ทั้งนี้เพื่อต้องการที่จะแยกผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ และผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มารับการรักษาที่โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ออกจากผู้ป่วยโรคอื่นๆ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด เพราะในปัจจุบันยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง นายกอบจ.ภูเก็ตกล่าวอีกว่า นอกจากโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตที่จะดูแลสุขภาพของประชาชนแล้ว อบจ.ภูเก็ตยังมีโครงการอื่นๆอีกหลายโครงการที่จะดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ต เช่น โครงการหมอหน้าบ้าน โครงการฉีดวัคซีนให้กับผู้ป่วยที่ไม่สามารถเดินทางมายังโรงพยาบาลได้ อบจ.ได้เข้าไปบริการตามคำเรียกร้องของพี่น้องประชาชน ตามสิทธิสปสช.หรือตามที่สมาชิกสภาอบจ.ชี้เป้าไว้ เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อร่วมกันดูแลผู้ป่วยติดเตียง ดุจญาติมิตร และในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ไว้วางใจมาใช้บริการโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต อบจ.ภูเก็ตร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน จัดงานวันสิ่งแวดล้อมโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้สโลแกน Beat Plastic Pollution เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญต่อการลดมลพิษจากพลาสติก วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก ในปีนี้ อบจ.ภูเก็ต ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งเทศบาลนครภูเก็ต สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สิบห้า ภูเก็ต สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต สมัชชาสุขภาพจังหวัดภูเก็ต มูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมภูเก็ต มูลนิธิไม้ขาวยั่งยืน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สถานศึกษาในจังหวัดภูเก็ต หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และภาคีเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมในจังหวัดภูเก็ตจัดขึ้น ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินี โดยมีนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดกิจกรรม งานวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีนายสุภโชคละอองเพชร รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต นายวัฒนพงศ์สุขใส ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต ส่วนราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาชนเข้าร่วม ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมาย เพื่อให้ประชาชน ชุมชน นักเรียน นักศึกษา ได้เรียนรู้และตระหนักถึงการดูแลสิ่งแวดล้อม โดยองค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก เพื่อเป็นการระลึกถึงจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระหว่างชาติทั่วโลกในด้านสิ่งแวดล้อม มีการกำหนดวันสิ่งแวดล้อมโลกครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยในปีนี้ได้กำหนดประเด็นหลักของงานวันสิ่งแวดล้อมโลกคือ Beat Plastic Pollution เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญต่อการลดมลพิษจากพลาสติก